วันนี้ผมจะมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการวิเคราะห์กลไกของการวิบัติของอาคารสตงซึ่งเราเรียกว่า Pancake Collapse ภาษาไทยผมจะใช้คำว่าการวิบัติแบบขนมชั้น
ทั่วกรุงเทพมหานครมีตึกที่กำลังก่อสร้างบางตึกสูงกว่าของสตงด้วยซ้ำ
ไม่เป็นไรนะฮะ
ไม่ถล่ม
ไม่เป็นอะไร
อืม
เออไม่ได้มีร่องรอยความเสียหายในเชิงโครงสร้างรุนแรงหรือไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนงานที่ระหว่างการสร้างตึกเลยเว้นอยู่แค่ตึกเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นที่ตัวตึกไม่ได้เป็นที่แผ่นดินไหวล่าสุดอาจารย์ด้านวิศวกรโครงสร้างทำคลิปอธิบายการถล่มของตึกสตงนะครับว่ามันเป็นการถล่มของตึกที่เลวร้ายที่สุดทั่วโลกเนี่ยเคยมีตึกถล่มมาหลายเหตุการณ์ไม่มีครั้งไหนรุนแรงแล้วมีคนตายเท่ากับตึกสตงบ้านเราเลยครับศาสตราจารย์เกียรติคุณดรวรศักดิ์กนกนุกุลชัยเป็นราชบัณฑิตวิศวกรรมโครงสร้างท่านทำคลิปนะเปรียบเทียบเลยแปดวินาทีมรณะแค่แปดวินาทีเท่านั้นตึกสามสิบชั้นถล่มลงมาให้ดูชัดๆท่านอธิบายชัดเจนถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นครับ
วันนี้ผม วันนี้ผมจะมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการวิเคราะห์ กลไกของการวิบัติของอาคารสตง ซึ่งเราเรียกว่า Pancake Collapse ภาษาไทยผมจะใช้คำว่าการวิบัติแบบขนมชั้น ในฐานะคนที่อยู่ในวงการวิศวกรรม โดยเฉพาะวิศวกรรมโครงสร้าง ทั้งด้านวิชาการ ทั้งด้านวิชาชีพว่าเป็นอย่างไร และลำดับการวิบัติว่าเกิดที่ชั้นไหนก่อนหลัง ระหว่างกำแพงปล่องลิฟต์หรือเสากันแน่ ในคลิปนี้ การวิบัติของอาคารใช้เวลาเพียง แปด วินาทีเท่านั้น ผู้ชมจะเห็นว่าอาคารยุบตัวลงมาอย่างรวดเร็ว เหมือนของหล่นลงมาจากท้องฟ้าในแนวดิ่ง โดยแทบไม่มีการกระแทกกัน และไม่มีการเอียง หรือกระเด็นไปทางด้านข้างเลย
ราชบัณฑิตวิศวกรโครงสร้าง
วิศวะ โอ
เชี่ยวชาญ้ เรื่องโครงสร้างโดยเฉพาะท่านเอาภาพเนี่ยแต่ละมุมของตอนที่ตึกถล่มนะครับมาเปรียบเทียบทั้งขวาหน้าแล้วก็มุมที่เห็นเสาของตึกเห็นว่าเสาเนี่ยยุบตัวลงมาก่อนนะฮะเหตุผลก็คือเหล็กไม่มีคุณภาพเสาเสาพังก่อนก่อนที่มันจะถล่มลงมา
คือมันรับแรงอะไรไม่ได้เลย
ใช่พอเกิดแผ่นดินไหวตึกก็เลยถล่มตึกเนี่ยมันควรจะมีเหล็กที่เป็นแกนกลางใช่ไหมฮะแล้วก่อนที่จะหล่อปูนขึ้นมาเนี่ยเหล็กเป็นตัวกลางในการพยุงมันควรจะแข็งแรงและเป็นเสาหลักแต่พอเกิดแรงสั่นสะเทือนปุ๊บเหล็กพวกนี้มันไม่แข็งแรงมันก็ม้วนเป็นเกลียวทั้งตึกเลยครับตกลงมาสภาพของมันเลยเป็นฝอยขัดหม้อตามที่พี่ต้นอธิบาย
โอ้ ใช่ฮะ โอ้โฮ
คือที่เราเห็นระโยงระยางเหมือนเส้นหมี่น่ะคือมันมันม้วนตัว
ไป เออ
มันรับอะไรไม่ได้เลยอะ
ครับดรวรศักดิ์เนี่ยท่านบอกว่า มันไม่สามารถต้านแรงใดๆได้เลยสำหรับเหล็กไร้คุณภาพแบบนี้ที่ฮือฮายิ่งไปกว่านั้นก็คือเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ อันนี้ชอบขุดแล้วเขาขุดนะไม่ใช่ขุดสุ่มสี่สุ่มห้า
อ่า
ขุดแบบมีหลักฐานชัดเจนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่คือโรงหนังส่วนตัวที่ถ้าตึกสร้างเสร็จเนี่ยมันจะมีโรงหนังนี้ด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
สตงมีโรงหนังเหรอ
เป็นห้องขนาดใหญ่
เขาจะเอาโรงหนังไว้ทำไมอะ
อ้าวไม่รู้สิ
คือทำงานแล้วเดี๋ยวเครียดเหรอคะ?
เขาไม่ได้ต้องอธิบายว่าเอาไว้ทำอะไรแต่ว่า ซี เอส ไอ แอล เอ บอกว่าไอ้ห้องขนาดใหญ่เป็นโรงหนังสร้างเหมือนโรงหนังที่เราไปดูตามห้างเลยฮะจุผู้ชมได้ประมาณสองร้อยที่นั่ง
ใหญ่กว่าโรงหนังจริงนะ
โอ้อยู่บนตึกเดี๋ยวฟาดเลยว่านี่คืองบประมาณเพื่อประชาชนหรือเพื่อความสบายของผู้มีอำนาจหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบความโปร่งใสของรัฐแต่กลับฟุ่มเฟือยซ่อนอยู่ในงบประมาณของตัวเองวันนี้หลายคำถามที่ปีเพียงสตงเท่านั้นที่ตอบได้ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์ถึงคุณภาพของซัพพลายเออร์หน่วยงานหรือว่าบริษัทที่มารับช่วงงานต่อหรือแม้กระทั่งพูดถึงเหล็กเนี่ยก็ยังไม่เคยพูดด้วยซ้ำว่ามันไร้คุณภาพ
ไม่พูดเลย ไม่เดือดดาลไม่รู้สึกขุ่นเคืองเลย
พูดแต่ว่ารอรอรอมีแต่หน่วยงานอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะเขาตรวจสอบให้แล้วเท่ากับว่าสตงก็แทบไม่ต้องตรวจสอบเองเลย
เออ
เออแล้วก็ดีแล้วด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าให้ตรวจเรื่องของตัวเองเนี่ยมันก็พอจะเดาจุดจบได้ดังนั้นเรื่องนี้ ดี เอส ไอ รับไปแล้วนี่
มันจะเข้าข่ายประพฤติมิชอบนะ
เออ
ตอนนี้เขาตรวจสอบกันค่อนข้างชัดเจนแล้วเพราะว่านี่คือความพังทลายที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองมนุษย์
ครับ
เพราะว่าเดิมทีสมมติถ้าตึกถล่มมันต้องเอียงซ้ายเอียงขวา
อันนี้ไม่เอียง
เออ
เพราะเหล็กมันแข็งมาก
เลย
ใช
เออ
มันไม่สามารถ่ทรุดลงมาได้แบบนี้มันต้องเอียงซ้ายเอียงขวาแต่นี่ไม่ใช่เลยฮะเหล็กมันม้วนเกลียวเป็นมาม่า
เออ
มันจึงถล่มลงมานี่คือเหตุความเลวร้าย
พี่ต้นอธิบายถูกต้องเพราะว่าลักษณะของตึกที่ถล่มลงมาซ้อนทับกันแบบนี้มีแค่แบบเดียวที่เราเคยเอามาให้ดูเป็นการ
คือโครงสร้างมันรับไม่ได้
control ก็คือการตั้งใจทำลายตึกเขาจะเอาระเบิดเนี่ยติดเป็นชั้นๆขึ้นไปแบบนี้
อืม เพื่อให้มันทรุดลงมาแบบนี้
แล้วจุดระเบิดพร้อมกันแล้วให้มันทรุดลงมาแต่ถ้าเป็นอาคารอื่นๆเนี่ยเหมือนที่พี่ต้นอธิบายถ้าแผ่นดินไหวมันโยกเอาข้างบนถล่มแต่ข้างล่างตั้งอยู่มัน
มันต้องแข็งแหละ เออ
อืม
จะถล่มแค่บางส่วน
ค่ะ
แต่อันนี้คือคลืนลงมาแปลว่าแต่ละชั้นไม่มีอะไรรับน้ำหนักอะไรได้เลยครับ
แล้วนี่ขนาดว่าตึกยังสร้างไม่เสร็จ ยังไม่มีวัสดุอุปกรณ์ ยังไม่มีน้ำหนักคนนะ
เฟอร์ยังไม่ขนขึ้นไป
อืม
เออ เก้าอี้ตัวละห้าหกหมื่นก็ยังไม่ได้ขน
เออ ครับ
เจ็บ
ยังพังลงมาแบบนี้
ยังเจ็บปวดต่อเนื่องได้เจ็บปวดจริงๆ
อืม